เราว่างๆเราก็ทำให้เกิดประโยชน์อย่างน้อยกับครอบครัวเราแล้วตัวเราเองเราเป็นคนที่อยากจะศึกษาความรู้ไง
ครับ ครับลูกพี่
อยากจะแบบท้าทายบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เคยเจอมาก่อน ผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบธรรมชาติของมนุษย์นะ มันก็ต้องเตรียมวิถีของเราเอง
ครับ
ไว้อีกแบบหนึ่งไม่ใช่ทุกคนจะอยู่ใน ที่วางไว้ตั้งแต่แรกบางทีมีการหัดเหของชีวิต
ครับ
ด้วยอุบัติเหตุบางสิ่งบางอย่างก็แล้วแต่อย่างน้อยเราก็มีแขนมีขาเราต้องทำงานให้ได้
ครับลูกพี่ นี่ ชอบมาก เพราะเราไม่อายทำกินครับผม คลิปนี้นะครับสนับสนุนโดยยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬาใช้นิดเดียวลมหายใจหอมสดชื่น วันนี้นะฮะผมเองก็ต้องมาตามหาร้านเด็ดร้านดังให้ได้นะฮะเห็นเขาลือกันให้แซ่ดเลยนะฮะว่า ผัดไทยที่นี่ อร่อยที่สุดในโลก จริงหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน วันนี้ต้องมาพิสูจน์ให้ได้เลยนะฮะ แล้วคนผัดนะฮะเต้นเก่งด้วยผัดไปเต้นไปด้วยแดนเซอร์เก่านักร้องด้วยโซนตลิ่งชันเลยฮะ เขาบอกว่าเป็นร้านผัดไทยที่ดีที่สุดในโลกวันนี้ครับผมต้องมาชิมนะฮะเป็นบุญปากของผมหน่อยวันนี้โอ้โหได้รับเกียรตินะครับผมโอ้โหจากคนดังๆนะฮะเพียบเลยฮะพี่ปรัชญาปิ่นแก้วนะครับก็มาทานที่ร้านนี้ด้วยพี่ปรัชญาแล้วมาหาพี่เอ็กซ์เลยครับผมเดี๋ยวตั๊กต้องขอถามหน่อยนะฮะ พี่มาทานผัดไทยร้านนี้บ่อยไหมครับผม
เพิ่งมาเหมือนกันครับ
เพิ่งมา
อยู่กระบี่
โอ้โหจังหวัดกระบี่เลย
อยู่กระบี่ ใช่ใช่ครับ
แล้วฮะ
แล้วก็มีบ้านอยู่ตลิ่งชันเนี่ยแล้วก็
อ๋อครับ
เห็นก็รู้ว่ามีมาเอ็กมาเปิดร้านก็เลยมาลองดู
อ๋อ เดี๋ยวนะฮะ
ฮะ
พูดเป็นเล่นน่ะ
ครับ
นี่คือร้านของพี่เอ็กซ์เหรอเฮ้ยไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ย พี่เอ็กซ์ที่เต้นเก่งๆใช่ไหมฮะใช่ป่ะใช่ป่ะฮะเหมือนไฟตกน้ำป่ะฮะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ใช่ป่ะฮะ
ครับ
ร้านผัดไทยนะครับร้านนี้ก็คือเป็นของพี่เอ็กซ์นั่นเองนะฮะพี่เอ็กซ์ก็คือศิลปินนะครับผมเท่หล่อแล้วเต้นเก่งด้วยแดนเซอร์เก่า นักร้องเก่านะฮะไม่รอช้าไปพูดคุยกับพี่เอ็กซ์กันดีกว่าพี่เอ็กซ์อยู่ไหนครับ พี่เอ็กซ์ ใช่พี่เอ็กซ์ป่ะฮะ
ไม่ใช่ครับ เอ๊ะรู้หรือเปล่าครับ
อะ เอ๊ะพี่โอ้พี่เอ็กซ์สวัสดีพี่
ใช่พี่
เอ้ยพี่เอ็กซ์อยู่ไหนเนี่ย
สาบานว่ามองไม่เห็น
พี่
สาบานว่ามองไม่เห็นสวัสดีครับ
โอ้กราบกำกราบ
โอ้ โอ้สวัสดีครับสวัสดีน้องตั๊ก
โอ้โหพี่เจ๋งมากเลยเฮ้ยแล้วขายดีมากเลยอะเนี่ย
อะไรเรา ขายได้
อย่ามาอำผมพี่
ฮะ
แล้วขายดีมากเลยผมจะพูดตรงๆเลยนะกัน ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยขอทานฝีมือของพี่เอ็กซ์หน่อยก็แล้วกันนะครับผัดไทยหน่อยอะไรฮะไอ้จริงๆพี่จริงๆโอ้โห
ออกแนวน่ากลัว ต้องแต่งยูนิฟอร์มก่อนถ้าไม่ใส่มันจำสูตรไม่ได้
อ๋อเหรอได้
หมวกอะใส่อะทำได้หมดทุกคนอะไม่เชื่อลองใส่ไหม
พูดไปเล่นนะ
อ้าวจริง
เดี๋ยวนะถ้าเกิดใส่หมวกปั๊บสามารถก็คือจะ
ผัดเลย
ผัดได้เลยเหรอ
ได้เลย
ใส่หมวกปั๊บผัดได้เลย
ผัดเลยได้เลย
พูดเป็นเล่นนะ เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไงเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยนิ้วนิ้วนิ้ว
เฮ้ย เฮ้ยบ้านะ
โอ
เฮ้ยแล้วพอถอดปั๊บเฮ้ย
้ เฮ้ย
มีดจับยังไงวะเนี่ย
<laughs>
อ๋อต้องใส่หมวก
ใช่
ลูกพี่ใส่เลยโอ้แต่ขายดีมากๆเลยนะพี่นะ
เรื่อยๆ
ชื่นใจเลยอ่ะ
โอ้โหก็ได้น้องน้องน้องพี่ๆมาช่วยกันแหละ
อ่าฮะ perfect เลย
ผัดไทยไฟตกน้ำ
เป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้ววันนี้
โอ้โห
ผัดไทยไฟตกน้ำช่ำชองเลยอ่ะเก่งๆเลยอ่ะ
พอได้พอได้
เอาแล้วสูตรนี่คือพี่คิดเองป่ะพี่
ก็ ดูมาแล้วก็คิดเองด้วยในส่วนหนึ่ง
ครับผมครับ
มาปรับกันเป็นของตัวเราเองไง
เราก็ดูเขาทำเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปเปิดร้านแข่งกันผัดไทยตั๊ก
ดีมาก
บริบูรณ์แล้วเปิดข้างๆไง
โอ้โหเยี่ยมเลยช่วยกันช่วยกัน
เปิดข้างๆเลย อู้แต่ยัง firm อยู่นะพี่
ยังได้อยู่ไหม
พี่ยัง firm อยู่เลยนะสมัยก่อนพี่เอ็กซ์แบบคือจะ lean ผอมแบบ เต้นเก่งมาก ว้าว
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 ว้าวว้าวว้าว ว่างจากงานเราก็มาทำอาหารใช่ไหม
ครับครับครับ
อย่างน้อยก็เป็น กินกันเองในครอบครัวได้ แน่นอน
แล้วก็ขายดีด้วย
ขายได้ไหมขาย
ไม่ใช่ขายได้อะพี่ขายดีด้วยลูกค้าแน่น
นะฮะ
ถ้าเกิดเป็นคนอื่นทำอะฮะ มันจะไวกว่านี้ป่ะพี่
ก็พอๆกันเพราะมันต้องเลี้ยงไฟ
หิวแหละ
ผัดไทยหิวใช่ไหมออกแนวหิว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ คือพี่เขาโยนบ่อยคือโชว์อะโชว์เราอะ
อ๋อ ลีลาลีลา
โชว์เราอะเฮ้ยพี่เก่งนะน้องอะไรอย่างเงี้ยโยนโยนโยนโชว์
โยนแล้วมันจะนัวเส้นมันจะนัว
อ่าฮะอ่าฮะ อ่ะได้ทานละ มาเดี๋ยวขอชิมกันหน่อย
อ่ะดูดีไหมดูดีไหม
ดูดีดูดี ดูดี โอ้นี่เขาทำดีนะครับเนี่ยเห็นว่าสะอาดสะอาดเลยนะครับนี่มาแล้วผัดไทย ฝีมือของพี่เอ็กซ์นะครับลูกพี่ของผม ลูกพี่ที่น่ารักนี่มะนาวนิดนึง โอเค โอ้โหเป็นบุญปากเลยนะเนี่ย ได้มาทานผัดไทยของพี่เอ็กซ์นะครับ เออ เก่งนะ เก่งนะ เก่งนะเนี่ยอร่อยเลยฮะ อร่อยเลย นอกจากจะเต้นเก่งแล้วนะฮะร้องเพลงก็เก่งด้วยทำอาหารก็เก่งอีกไม่ธรรมดานะครับพี่เอ็กซ์มาเดี๋ยวตั๊กต้องขอถามก่อนเลย
ครับ
พี่ พี่เปิดมากี่ปีแล้วพี่
เปิดมา2
ครับผม
ปี
ครับผม
เปิดแบบสไตล์แบบ slow life อ่ะเราแบบไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเราค่อยๆค่อยๆซึมไปเรื่อยค่อยๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืม
เราไม่กระโตกกระตากเพราะเราทำเองไงเราไม่มีลูกจ้าง
อืม
เพราะเราจ้างไม่ไหวแพง
อ๋อ อ่า ทำเอง
<laughs> ทำเองดีกว่า
อ่าผัดเองด้วย
ผัดเอง
ทำเองด้วยเสิร์ฟเองด้วย
เสิร์ฟเองผัดเองคิดสูตรเอง
อืม
มันอะไรก็ สนุกดีนะ
อ่า
พี่คิดว่ามันเหมือนกับงานศิลปะ
อ่าครับผมครับ
ใช่ใช่แล้วแต่ละจานก็คอยลุ้นตลอดอะ
โอเค
ว่าลูกค้าจะเป็นยังไงนะอะไรจริงๆเรื่องจริง
ลุ้นว่า <laughs> อ๋อเหรอ
แรกๆยังมีลืมเลยลืมใส่ซอสเข้าไปอ่ะทำไมทำหน้ากัน
<laughs> อ่า อ่าฮะ <laughs>
<laughs> ไม่
อ๋อ
ก็มันก็ธรรมดานะ
ครับผมครับ
มันผัดกระทะต่อกระทะแต่ก็สนุกดี
อ่า ชื่อร้านคืออร่อยตามจินมันมาจากไหนฮะ
มันมาจากจินตนาการ
อ๋อฟุ้งไปเรื่อย
ไม่หรอกคือ
ๆฟุ้ง <laughs> อร่อยตามจินตนาการ
เออว่ะ มาจากไหน
เออ
มันก็มาจากจินตนาการของเราจริงๆมันชื่อ
เออ อืม
ตั้งต้นเนี่ยคือผัดไทย
อืม
โบราณอร่อยตามจีนพี่ชอบกินเส้น
อ่า อ่า
เพราะเราเห็นป้าอยู่คนหนึ่งที่ลาดลีเขาผัดไทยด้วยเตาถ่าน
อืม ครับ
เขาผัดแบบตอนย้อน slow life ตื้อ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 ไปเรื่อยแล้วคนเข้าแถวต่อยาวมากแล้วก็หอเขามีดีอะไรวะ
อ่า
จริงๆ
อ่า
แล้วทำไมคนบอกว่า ถ้าไปกินร้านนี้ห้ามแซงคิว ห้ามเร่ง
อ่า
ไปนั่งคอยกันแบบเป็นแถว
อ่า
ทำไมคนก็คอยได้
อ่า
มันอร่อยยังไงแล้วก็กินมันก็โอเคนะก็คือผัดไทยอ่ะแต่มันมีอะไรที่พิเศษกว่านั้นคือแบบลีลาในการผัด
อืม อืม อืม
มันค่อยๆไปเราก็ได้เห็นวิถีของการทำอาหารอะไรเงี้ย
อ่า
รู้สึกมันก็ได้มันเป็นจินตนาการอย่างหนึ่งที่ทุกคนสามารถ
อ่า
มีเวลาในความคิดได้
ครับครับ
และอีกอย่างนึงคือบางทีก็บางคนบอกว่าบางทีร้านนี้อร่อยอันนี้นะเราไปกินมันไม่ถูกปากเรา
อืม อืม
บางทีร้านนี้ไม่อร่อยเราไปกินเอ้ยมันอร่อยถูกปากเรา
อ่า
เราก็เลยคิดว่าบางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถสนองความต้องการของทุกคนได้แล้วเราเลยมีชื่อนิยามคำว่าตามจินตนาการ
อืม อ่า โอเค
แล้วแต่คนจะคิด
อร่อยตามจริง อ่ะแล้วจุดเริ่มต้นนะฮะที่พี่คิดจะมาเปิดอะพี่
จุดเริ่มต้นก็คือ
ครับ
ปกติเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่เฉยไงพี่ไม่ค่อยอยู่เฉยพี่จะทำนู่นทำสวนเลี้ยงไส้เดือนอะไรเงี้ย
อืม อ่า ครับครับ
แล้วก็เอ๊ะมันเรางานเริ่ม drop ลง
อ่าใช่
ถูกป่ะงานด้วยอายุเราด้วย
ใช่พี่เยอะเยอะเยอะพี่
ใช่แล้วเราก็เอ๊ะเราอยู่เฉยๆทำไมเราก็ควรจะทำแบบประโยชน์กับครอบครัว
ใช่ครับ ครับ
family อย่างน้อยก็มีรายได้เข้ามาบ้าง
ครับครับ อ่าถูกครับ
อย่างน้อยก็กินในบ้านได้
อืม
เราก็เลย ตั้งเปิดร้านอันนี้คือก่อนน้ำท่วมอ่ะเขาทำอาคารพอได้เงินละ
ปี 54
ใช่ก่อนนะ
ครับผม
พอได้เงินละครมาค่อยๆสร้างค่อยๆสร้างสะสมไป
ครับ อ๋อ โอเค
ทีละนิดทีละนิดทีละนิด
ครับ
แล้วก็หยุดไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
ค้างเป็นแบบอาคารร้างไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ก็คอยเวลาคอยเวลาสะสมไปเรื่อยๆ
อืม
จนวันหนึ่งมาเปิดร้านเนี่ยมันถึงได้เวลามัน
แป๊บนึงนะพี่แล้วตอนที่มาสร้างนี่คือคิดจะมาเปิดเป็นร้านอาหารเลยป่ะฮะ
ตอนแรกคิดจะให้เช่าก่อน
ให้เช่าเป็น
เป็นโซนอาหารโซนขายของอะไรก็ได้
อ๋อโอเค
แต่ไม่มีใครเช่าเพราะเป็นคนที่แบบเป็นกังวลเยอะอะบางที
อ่าครับผม อืม
ผู้เช่าจะมีปัญหาอะไรกันไหมอะไรเราไม่ชอบคนวุ่นวายสุดท้ายเราก็ปิดมันเองเราทำเองดีกว่า
ครับ อ๋อโอเค สิ่งหนึ่งที่ผมนะฮะจะชอบเลยคือมาเปิดร้านเนี่ยอยู่ในพื้นที่บริเวณบ้านของพี่เอ็กซ์เอง
ใช่ครับ
ฝั่งซ้ายมือก็คือจะเป็นบ้านของพี่เอ็กซ์
ใช่ที่อยู่อาศัย
โอเคตรงนี้ก็คือจะมาเปิดเป็นร้านอาหาร
ใช่
ทั้งหมดก็คือจะเนี่ยรวมหมดก็คือ300ตารางวา
ประมาณ300กว่า
เศรษฐีเอ็กซ์เลยเนี่ย
บ้า
<laughs> ย่านตลิ่งชันนี่
<laughs> อย่า
โอ้โห
มีที่มันไม่ใช่เศรษ
300ตารางวา
มีที่ไม่ใช่เศรษฐีหรอกมีที่ก็มีที่อยู่อาศัยเฉยๆ
อ่าฮะ อ๋อครับโอ้เจ๋งมากเลย
<laughs> เป็นมรดกของพ่อด้วยไง แล้วก็อยู่แบบพี่แบบน้องพี่ก็อยู่ด้วยกันอาศัยแม่เมื่อก็อยู่เป็นแบบเหมือนครัวไทยแบบ
อืม ครับ ครับ อ่า
ครอบครัวไทยสมัยโบราณอ่ะเป็นครอบครัวใหญ่เป็นหลังๆหลังๆทำพอมีตังค์ปุ๊บก็สร้างเป็นแบบว่ารับรองหลังนึง
ครับครับ อืม อืม อืม
บ้านเก็บของหลังนึงอะไรเงี้ยแล้วก็มาแบบให้คนอื่นมาอยู่ด้วยอะไรเงี้ย
อืม โอเคได้เฮ้ย
ฮะ
แล้วพวกไอ้ผักต่างๆนานานี่คือพี่เอ็กซ์ก็คือจะเป็นคนปลูกเองเลย
ใช่
พี่มีความรู้เหรอ
ไม่รู้
งง
ก็เปิด YouTube ดิ
ไม่คือ
ง่ายตายไป
<laughs> เอ้าเหรอ
Google YouTube ก็เปิดดูก็ทำ
เพราะว่าตอนที่ผมอ่ะจะเจอกับพี่เนี่ยผมก็คือประมาณสัก12ขวบแล้วผมเนี่ยจะจำภาพของพี่
อ่า อ่า
ก็คือพี่อาจจะเป็นแดนเซอร์
ใช่
เต้นเก่งมากๆผมก็เลยช็อกว่าเฮ้ยพี่เอ็กซ์อ่ะมาปลูกผัก
อ่าฮะ เออ
สวนครัวเองแล้วก็มาผัดไทยเอง
อ่า อ่า
เก่งนะ
มันก็ธรรมดาเปล่าถ้าเราเรียนรู้มันก็ง่ายขึ้นนะมันไม่ยากหรอกจริงๆแล้วถ้าเราอยาก
<laughs> อ๋อ อ่าฮะอ่า
จะทำแล้วอยากจะแบบ
ครับลูกพี่
เขาเรียกเหมือนแบบผจญภัยอ่ะ
อืม
พิสูจน์ตัวเองว่ามันไม่น่ายากก็ทำมันก็ลองผิดลองถูกตลอดต้นไม้ไม่ใช่โตทุกต้นนะบางทีก็ตาย
อืม อ่า ครับ
บางทีก็ไม่รู้จักมันเหมือนกันว่าเฮ้ย
อืม อ่า
มันชอบแดดชอบน้ำชอบร่ม
ครับลูกพี่
เราก็ไม่รู้หรอก
อืม
เรารู้ ก็ต่อเมื่อเราทำ
อืมอืม
ถ้าเราไม่ทำเราก็จะไม่รู้แล้วก็อาศัยศึกษาในโซเชียลต่างๆอ่ะที่ก็มีข้อมูลเปิดแบบโหแต่ละอันดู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 ให้มันอยาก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 แล้วลุยเลย
อ่า
เงินละครก็ได้มาก็ไปซื้อเนี่ยพันไม้ลุยเลยหมดเลย
อืม
นี่ไส้เดือนยังมีเลี้ยงเลย
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงเอาหยิบไส้เดือนก่อน
ชอบคำพูดนี้นะ
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงขออนุญาต
เออ
ไส้เดือนโดนแดดเดี๋ยวมัน
ชอบคำพูดเมื่อกี้นี้นะ ถ้าเราไม่ลองทำเราเองก็จะไม่รู้เออ
ขออนุญาตหลบไส้เดือนหน่อย
ได้เลยพี่
ไปซื้อมาเมื่อวานสุพรรณบุรีโทษทีหลบแดดหน่อย
ครับครับ
เดี๋ยวมันตาย
คืออะไรพี่อันนี้
ไส้เดือน
อ๋อไส้เดือน
เนี่ยจะทำเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนเนี่ย
ผัดขายแล้วไงพี่อันเนี้ย
กินไหมล่ะจะผัดให้กิน
เป็นเมนูใหม่แล้วไงพี่
อันนี้ไส้เดือนจะมาเลี้ยงเป็นให้มันออกเป็นแบบมูลไส้เดือนขายอ่ะ
อ๋อ ครับครับครับ
เพราะเคยเพาะอยู่
อื
เนี่ยก็เพาะเอาขี้วัวมาทำบ้านอาศัยเพาะให้มันเป็นแล้วก็เอาใส่ถุงแพ็คขายตลาดน้ำได้ไปส่งตลาดน้ำปั่นจักรยานไปส่ง
ม อ่าอ่าอ่า อืม เอ้าเหรอ เฮ้ย
จริงตอนช่วงโควิดทำหมดทุกอย่างที่อยากจะทำเพราะมันว่างไง ถ้าเราว่างแล้วเราอยากจะศึกษาหาความรู้เราก็ทำสิเราอยู่เฉยๆมันก็ไม่เกิดประโยชน์
อยากรู้จริงๆเลยสมัยก่อนนู้นเลยที่พี่มาเป็น
แดนเซอร์เหรอ
ใช่ฮะ
อ่ะฮะ
ซ้อมก็หนักมากครับพี่
หนัก
ตอนนั้นนะฮะ
โอ้โห เรียกว่า ซ้อมเยอะอะซ้อมหนักมากเพราะตอนที่ก่อนเป็นแดนเซอร์ทัศน์พี่เป็นแดนเซอร์โรงแรมนารินก่อนพี่ไปเจอสตอมวอล์กเกอร์เป็นโรงแรมเป็นแดนเซอร์เต้นประจำของโรงแรม
อ่า ครับ อืม หืม อ่า
แล้วก็พี่ไปเจอ choreograph สตอมวอล์กเกอร์
ครับครับครับใช่ฮะ
พอรู้จักนะ ฝรั่งเป๊ะมาก
ใช่
แล้วก็
ตั๊กเองก็เคยเรียนกับแก
ใช่ไหมแล้วแกเป็นไงดูดุนะ
ใช่ฮะใช่ ดุครับดุ
เป๊ะหมุนรอบต้องรอบสองรอบสองรอบเป๊ะเป๊ะเป๊ะพี่เคยเจออยู่ครั้งหนึ่งรถติดอ่ะจากหนามหลวงมาสุขุมวิท39อ่ะมาซ้อมสตอมวอล์กเกอร์
ไปมาก อ่า อ่า อ่าฮะ
ทุกคนมาพร้อมหมดแล้วเหลือพี่คนเดียวพี่นั่งรถกระป๋อเข้ามา
อ่า
เกินเวลา15นาทีประมาณ เขาก็บอกไม่ว่าไม่มีใครว่านะเงียบ
มาสายอ่า อืม
วันนี้คลาสนี้ ไม่พร้อมที่จะซ้อม เพราะว่าเรานัดเวลากันตอนนี้นี่
อืม
เขาไม่ว่าสักคำนะวันนี้ขอหยุดคลาสโอ้โห
เฮ้ย
ฝรั่งนะ
ใช่รู้ฮะรู้ใช่ฮะ
เป๊ะแบบ เวลาเป๊ะหลังจากนั้นคือวินัยของเราคือการตรงต่อเวลาสำคัญสุด
เคยเจอมาแล้ว <laughs> อ่า อืม
มันเหมือนกับการให้เกียรติ เพื่อนร่วมงานด้วย จริงๆ
ผมขำตรงนี้ว่ามึงก็ไม่ดุกูด้วย
ไอ้ดู
ไม่ด่าแต่ cancel class เลย
ใช่มันโหดไหมล่ะ
<laughs> นักเรียนจ๊ะวันนี้เราขอ cancel class
ใช่
เพราะพวกคุณไม่มีความพร้อม อืม
ซึ้งไหมล่ะ
เอาโถ
โอ้โหแบบอึ้งแบบ ตายแล้ว
หนักกว่าด่า <laughs> ด่ากูซะดีกว่า
ใช่ มันอ๋อไม่รู้นะ ใช่
เออ แล้วพี่เนี่ยจะมาชอบการเต้นตอนไหนพี่
มันเป็นอิสระไงอิสระความคิดของเรามันเป็นอะไรที่แบบ
รักการเต้นอ่าฮะ
อาชีพที่อิสระ
อืม
และมันสนุก
ช่วงวัยไหนพี่ที่แบบเฮ้ยมาชอบการเต้น
มันอยู่กับมัน วัยต้องหาเงินเรียนหนังสือ
ตอนไหนพี่
<laughs> ก็ตอนป
ตอนมหาลัยป่ะฮะหรือ
ยังไม่ถึงม6
ม.6
ม6ประมาณม5ม6
พี่เนี่ยจะรักการเต้นตั้งแต่ม.5 ม.6
ใช่
เรียนเต้นมาเรื่อยๆเรียนโขน
ไม่ได้เรียนโขน และเรียนโขนเสร็จแล้วก็มีชั่วโมงลีลาศ
เรียนโขน ครับ
ซึ่งผีเนี่ยเขาเรียนสากลผีเป็นแดนเซอร์มาก่อนผมแล้วก็ขาด
อ๋อพี่ผีเป็นแดนเซอร์มาก่อน
ใช่แล้วเป็นพวกเบรกแดนอ่ะ
อ่าฮะ อ่าครับผมครับ
แล้วก็มาเรียนในคลาสเดียวกันครั้งนั้นนะคือแดนเซอร์ของโรงแรมนารีนาผู้ชายขาดคนหนึ่ง
อือฮึ
แล้วเราก็เต้นลีลาศแล้วผีก็เห็น step เรา มันน่าจะไปต่อได้แล้วก็ชักชวนกันไปว่าเฮ้ยมันมีงานอยู่อันนึงอ่ะสนใจไหมเห็น step เราน่าจะได้ไปซ้อมหน่อยก็น่าจะได้
อ๋อ ครับผมครับ อ่า
เราก็เลยเอาสิไหนๆก็ ต้องทำงานหาเงินเรียนหนังสือด้วย
อือฮึ
ก็รับปากไปซ้อมกับ ทางผีไฮแจ็คนี่แหละ
อือฮึอือฮึ
ก็
พี่ผี
ร่วมทีมพี่ผีเราเนี่ยแล้วก็
ครับ
ลุยยาวเลยเป็นแดนเซอร์ยาวไปเลย
อ๋อ
ใช่
โหเฟี้ยวมากๆพี่
มัน
อยากจะรู้จริงๆอ่ะแล้วตังค์ดีป่ะฮะ สมัยก่อนน่ะ
โอ้ ตกใจอ่ะ
แดนเซอร์ตามโรงแรมอย่างเงี้ย
ใช่ตกใจเพราะตอนนั้นพ่อพี่เงินเดือนละ
อ่า
2,500 3,000อ่ะ
ปีไหนพี่
ปีประมาณ35มั้ง35 34 35
ครับครับ
34 35 37ไฮแจ็ค34
อ่า
35ประมาณ3 3 30 up อ่ะ
ครับโอเค
พ่อพี่รับราชการ
อืม
เงินเดือน 3,000 กว่าบาทมั้ง
อ่า
แล้วผีบอกว่าเฮ้ยเงินเดือนอ่ะ 8,000 นะเว้ย
เฮ้ย
บอกมึงโกหกกูมึงตอแหล
ที่โรงแรมนี่เหรอพี่
ใช่ 8,000 ตกมึงตอแหลกูพ่อกูเงินเดือน 3,000 แล้วคุณได้ 8,000 ได้ไงเราก็ไม่เชื่อแต่เชื่อไหมเงินเดือนหมดนะ
อ่า
เราไม่ได้ฟุ่มเฟือยเราเรียนหนังสือด้วยไปซ้อมเต้นกลับมาตี 3 ตี 4
อา
ค่าแท็กซี่บานเลย
อ๋อ
ใช้จ่ายสูง
เดินทางไกล
เดินทางไกลเนี่ยกลับบ้านตลอดจาก
ครับ
สามย่านมาตลิ่งชันสามย่าน
ๆอืม
8,000 เป็นหนี้อ่ะต้องยืมพี่มาก่อน
อา
พอได้อยู่ตัวค่อยๆบริหารได้ก็ค่อยชั่ว
โอเค รู้แล้ว
ตอนนั้นยังไม่มีรถ
step แรกก็คือเป็นแดนเซอร์ก่อน ตามโรงแรม
ใช่ ใช่
อะฮะ
ใช่
ก็คือจะมาฟอร์มทีมกับพี่ผี
ใช่
แล้วก็จะจับกลุ่มก้อนกัน
ใช่
อา
แล้วก็รับงานทั่วๆไป
อา
เป็นแดนเซอร์กับพี่เบิร์ดให้กับ
พี่เบิร์ดธงชัยด้วย
ใช่จะบินให้ไกลสุดขอบฟ้ากี่สิบรอบอ่ะก็เป็น
ครับ อา
ตอนนั้นหม่อมหลวงวัฒนวิสิทธิ์สวัสดิวัฒน์เป็น choreograph อยู่
ครับๆ
ก็นั่นก็เป็นแดนเซอร์สมัยก่อนมันน้อยอ่ะ แดนเซอร์ผู้ชายมันน้อยด้วยไง
อืม
แล้วเราก็ถือว่าเราเป็นอยู่ในวงจรแล้วไง
อา
ก็จะเห็นหน้าเห็นตาตลอดไม่ว่าจะเป็นเจ็ดสีคอนเสิร์ตดนตรีสังเกตว่าจะมีแดนเซอร์หน้าเดิมๆ
ใช่ครับ อาใช่ครับ
ผู้หญิงก็ pattern นี้ผู้ชายก็ pattern นี้จะคล้ายๆกันหมด
อืม อือฮึ
ก็เลยเป็นจุดเนี้ยที่ถึงบอกว่าเป็นเริ่มต้นของการเป็นแดนเซอร์อาชีพ
ฝากบอกกับน้องๆหน่อยครับ
ครับ
ที่รักการเต้นหน่อยพี่
ครับผม
ครับผม
ก็อย่างที่บอกอะฮะ
อืม
ทุกอาชีพทุกการทำงานมันมีทั้ง พรสวรรค์แล้วก็ความแสวง
ครับลูกพี่
ทุกคนเราต้องมีความตั้งใจชอบสิ่งไหนทำสิ่งนั้นบางทีเรายังอาจหาตัวเองไม่เจอแต่ไม่เป็นไรมันสักวันหนึ่งเราก็จะรู้เองว่าเราชอบอย่างไหนอย่างพี่เนี่ย
อืม
เป็นคนที่เรียนหนังสือไม่เก่ง
ครับ
ชอบในสายกิจกรรม
อา
ก็เลือกในสายที่โรงเรียนหรือว่าอะไรที่ support เราได้ในสายกิจกรรม
อา
มันจะต่อยอดความคิดของเราแล้วก็เราจะมีกลุ่มเพื่อนกลุ่มทีมงานมาคอย
อืม ครับ
support เราอีกแรงหนึ่งแต่วันนั้นขอให้ทำให้ตัวเองให้เต็มที่
ครับ อืม
เรียนให้สุดและเรียนอะไรก็เรียนให้สนุกถ้าไม่สนุกก็พยายามจะอย่าไปเรียน ตรงไปไหม <laughs> ใช่ใช่
ดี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  นี่เขาเก่งเขาเก่ง
ก็แบบคือเรียนอยากให้เรียนแล้วสนุกอ่ะ
อืม ครับผม
ถ้าเรียนแล้วเครียดผมว่ามันก็ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการศึกษาหาความรู้เพราะทุกคนมันมีเส้นทางการเดินแต่ละอย่าง
อืม อืม
ทุกอาชีพมันมีลายเส้นของเขาเอง
อืม
อย่างเราเป็นนักแสดงอิสระเราชอบด้านนี้เราพร้อมที่จะเหนื่อยพร้อมที่อดหลับอดนอนเพื่อความสุขของตัวเองเพื่อความสุขของคนดู
อืม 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 อืม
ตั้งใจในความ คิดของตัวเองแล้วก็พยายามหาความรู้ใหม่ๆเสริมเข้ามาเพราะสิ่งทุกอย่างมันไม่ตายตัวหรอกครับแล้วก็อย่าไปประมาทกับชีวิตมากนะฮะเพราะทุกอย่างมันมีทางเดินหลายเส้นทาง
อืม
ไม่ไปตรงก็ไปซ้ายไปขวามันไปได้หมด
อืม
นะครับขอให้ทุกคน รู้จักตัวเองให้เร็วที่สุดแล้วก็สามารถเดินทางไปได้
ที่ tuck ได้กินไปเมื่อกี้นี้ ก็คือจะมี
ผัดไท
ผัดไทย
ผัดไทยโบราณ
แล้วมีอะไรอีกบ้างครับผม
ผัดไทยก็มีคั่วไก่
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
คั่วไก่ในสูตรของร้านเรานะเป็นไม่มี
ครับแล้วก็ คิดเองทำเอง
มันก็คือก็ไปดูที่อื่นมาแล้วผสมผสานของเราวัตถุดิบเรามีแค่หมูกับไก่
อืม อ่า
มีหมูกับไก่กุ้งเกิ้งอะไรไม่มี มีแค่หมูกับไก่แล้วก็มีกุนเชียงมีแหนม
อืม อืมอืม
มี 4ตัวแล้วก็ทำหมูกรอบมันแค่เนี้ย แล้วก็เอาไก่อะที่มีเป็นชิ้นมาขายแต่ไม่มีปลาหมึกอะไรไม่มีนะ
อืม อืมโอเค
มีแค่คั่วไก่
ได้
แล้วก็มี กะเพรา
อ่า
ก็เนี่ยกะเพรา 3,000
3,000คือ
ไม่ใช่ 3,000 บาทนะ
อ่า
ใบกะเพราอ่ะ 3,000 3 ชนิดกะเพราป่ากะเพราบ้านกะเพรา
อ๋อ 3,000ผม ไอผมก็ฟังเอ๊ะ3,000อะไรกันวะอ๋อ สามสายพันธุ์
<laughs>
อ๋อ
พริกเผาโหระพาแล้วก็มีผัดขี้เมา
โอเค เออ
ใบต้นมะกรูดก็มี
อือฮึ
อะไรที่เรามีเราจะพยายามจะมาใช้ในนี้
โอเคพี่ผมต้องขอชื่นชมเมียพี่คือสุดยอดจริงๆเลย
นี่ก็ปลูก เหรอครับ
เมียคนนี้นะ
โอ้ย
เมียเมียคนนี้
พอแล้วพอแล้วอยากยี่
โอเค
มีคนเดียว
รู้ฮะรู้ฮะรู้ฮะแล้วเปิดปิดกันตอนกี่โมงครับพี่
โอ้ จ๋า เปิด 8 โมงเช้าปิด 4 โมงเย็น
8 โมงเช้า ถึง
4 โมงเย็น
4 โมงเย็นแต่ผม
ครับแล้วอยู่เสาร์อาทิตย์นะ
อ๋อโอเค สิ่งหนึ่งที่ผมชอบพี่สู้ ต่อให้งานมันจะลดน้อยลงหรือยังไงเพราะส่วนใหญ่พี่มันเจอกันหมด
ใช่
ดาราเดี๋ยวนี้เพราะว่าด้วยช่องต่างๆนานาที่ผมมัก จะพูดอยู่เสมอ พี่ยังลุกขึ้นมาทำอะไรแบบนี้
ก็อย่างที่บอกอะเรา
มันเจ๋งมากเลยพี่ ครับ
ว่างๆเราก็ทำให้เกิดประโยชน์อย่างน้อยกับครอบครัวเราแล้วตัวเราเองเราเป็นคนที่อยากจะศึกษาความรู้ไง
อืม ครับ ครับลูกพี่
อยากจะแบบท้าทายบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เคยเจอมาก่อน
อืม
ผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบธรรมชาติของมนุษย์นะ
อ่า
มันก็ต้องเตรียมวิถีของเราเอง
ครับ
ไว้อีกแบบหนึ่งไม่ใช่ทุกคนจะอยู่ใน
อืม
ที่วางไว้ตั้งแต่แรกบางทีมีการหัดเหของชีวิต
ครับ อืม
ด้วยอุบัติเหตุบางสิ่งบางอย่างก็แล้วแต่อย่างน้อยเราก็มีแขนมีขาเราต้องทำงานให้ได้
ครับลูกพี่ นี่ ชอบมาก เพราะเราไม่อายทำกินครับผม
ครับผมนี่
ถูกต้องครับ
มือเลอะเนี่ยนะ
โอเค ไม่เป็นไรพี่เกาะทีนึง
<laughs> จากกินเดือน ขอบคุณครับ
ไปมา สุดท้ายแล้วพี่กราบงามๆครับผมสวัสดีครับผมไว้เจอกันครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ไม่ใช่ฮะ
ครับ
ฝากร้านหน่อยพี่
อ๋อเหรอผมนึกว่าเจอกัน เจอกันได้นะครับถ้าผมอยู่แล้วครับส่วนมากจันทร์ถึงศุกร์นะครับ8 โมงเช้าถึง4
อ่า
โมงเย็น
ครับ
ร้านอยู่ที่เขตตลิ่งชันนะครับถนนทุ่งมังกรซอยทุ่งมังกร12เข้ามาประมาณ200
อืม
เมตรอยู่ขวามือหลังโรงเรียนจิตเมธนะครับ
ครับ
ชื่อร้านผัดไทยโบราณอร่อยตามจินนะครับเป็นอาหารจานเดียวนะครับ
โอเค ได้ตามนั้น
ร้านอยู่เสาร์อาทิตย์นะครับ
มากันนะจ๊ะ บ๊ายบาย
ครับผม
ขอบคุณนะครับที่ติดตามพวกเรา คลิปนี้สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬาทำให้เหงือกกับฟันรักกันแน่นดี